โอเคเราจะมาวางระเบิดนะฮะ ปักเข้าไปแล้วร้อย
What the fuck? What the fuck was that?
เราจะมาทำอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเราจะมาวางระเบิดสวยลงไปแล้ว ชิบหาย เอาไอ้หนุ่มวันนี้จะมาฝึกขว้างระเบิดขว้างไปเลยไอ้หนุ่มได้เลยครับ สวยแล้วแม่งไม่ไป เอาแล้วนะจับระเบิดไว้ให้แน่นนะอย่าปล่อยมือเด็ดขาดเข้าใจแล้วครับ แม่เข้าไปไหนมึงบอกเข้าใจนี่วะนอนนอน นั่นมึงรู้เปล่าว่ามันทำอะไรวะนั่นน่ะกูไม่รู้เหมือนกัน ชิบหายมันจะขว้างทำไมวะเนี่ย
Подожди.
โอเคเขายัดระเบิดเข้าไปในกล่องแล้ว
Давай.
ปิดฝาวิ่งวิ่ง ว้าวเรื่องสี่ห้าระเบิดจนเละเป็นขี้เลย
Я ебанусь.
เอาละครับเรามาฝึกขว้างระเบิดครั้งที่หนึ่งร้อยล้านกันนะขว้างไปเลยเพื่อน เชี่ยมึงจะขว้างมาทางนี้ทำไมวะ นั่นมันวิ่งไปทางนั้นทำไมวะนั่นน่ะ เพื่อนดูนี่สิกูคิดอะไรไอเดียอะไรดีๆออกกูจะขว้างระเบิดเข้าไปข้างในแล้วมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ทันแล้วกูขว้างไปแล้ว เชี่ย ส้วมกูเละเป็นขี้เลย
Хуя себе,
มึงพร้อมไหมกูพร้อมแล้วใส่ระเบิดเข้าไปเดี๋ยวนี้ ใส่เข้าไปแล้วครับ เอาไปเอาไปอีกลูกนึงโอเคครับ ควายมึงใส่ระเบิดเข้าไปมันจะว่า
Привет!
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมไป
Сегодня вам расскажем об очень антуражных гранатах
แล้วคนหล่อเท่ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ ระเบิดนะครับ
производства Зевс, которые к нам приехали.
ผมมีระเบิดสองลูกนี้ครับผมนี่ให้ดูเต็มตูดเลยครับ ตัวขนาดมันไม่
Отличительная особенность этих гранат: они будут очень антуражно смотреться в ваших подсумках на игре.
เท่านะครับผม ลูกนี้มันน้อยหนา เรามีซองเก็บของ มันด้วยเพื่อความปลอดภัยนะผม เห็นไหมเท่มากเลยนะครับท่านผู้ชม
Вставляем.
โอ้โหสุดยอดไปเลย
А для того, чтобы они сработали, значит, мы отгибаем усики,
ตัวลูก นี้ผมมีความสามารถพิเศษ นะ
а, вытаскиваем
ดึงสลักมันออกมาได้นะครับผม
а,
แล้วถ้าผมใส่สลักกลับเข้าไป ถ้ามันยังไม่มีควันผมสามารถใส่ได้โอ้ชิบหาย
отжимаем скобу. Ой!
เพื่อนมึงปาระเบิดเข้ามาในห้องกูทำไม